อยากทำอยากปลูกอยากปลูกผักอยากมีบ่อน้ำ คือเขามาทำให้ทุกอย่างทำให้ รู้สึกดีมากที่ได้เข้าร่วมโครงการคือได้ปลูกผักแบ่งกันกินในครอบครัวเนี่ย มันรู้สึกดีมากๆอ่ะ เรารู้สึกดีมากที่ทุกคนก็ช่วยเหลือดีดูแลดีทุกคนเลย เขามาดูแลมาแนะนำอะไรทุกอย่างอ่ะ เขามาดูแลตลอด รู้สึกขอบคุณพวกเจ้าหน้าที่ ทุกคนที่เขามาเข้าร่วมโครงการ เขามาดูแลเป็นอย่างดีมากมาย ขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆ ขอบคุณโคกหนองนาด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นนปต.อำเภอท่าเรือนะคะ ชื่อนางธนิษฐาสบายรูปค่ะ
ชื่อนางนิออนลือสิรินะคะ เป็นนพต.ของอำเภอท่าเรือตำบลวังแดงหมู่ที่8แปลงกิติวราอะไรสุข
เคยได้ยินคำว่าโคกหนองนา แต่ว่ายังไม่เข้าใจลึกซึ้ง คิดว่าเป็นแค่เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่ง เป็นการพออยู่พอกินพอใช้ ของชาวบ้าน
ตอนนี้คำว่าโคกหนองนาเราพอจะเข้าใจแล้วว่าโคกหนองนาคืออะไร คือโคกหนองนาคือหัวใจของโคกหนองนาคือการขุดบ่อเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในตอนเกิดภัยแล้ง ชาวบ้านจะได้ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีน้ำใช้ตลอดปี แล้วจะได้มีการกินพออยู่พอใช้พอร่มเย็น แล้วก็สามารถแบ่งปันเพื่อนบ้านได้
แปลงของกิติวรานะคะ เป็นพื้นที่3ไร่ สัดส่วน1:2 ขณะนี้เราได้ขุดบ่อ1ไปแล้วนะคะ ความลึก โดยประมาณ 5 เมตร ซึ่งเราจะมี2ชั้นนะคะ แล้ว ถัดไปก็คือจะเป็นบ่อที่2 ซึ่งเรากำลังขุด ชั้น2อยู่ ความลึกโดยประมาณ5เมตรเหมือนกัน
ขั้นตอนต่อไปของการเมื่อเราขุดบ่อเสร็จ เราก็จะมาทำการห่มดิน เพื่อไม่ให้หน้าดินพังทลายลงไป ก็คือการใช้ฟางห่มบริเวณปากบ่อ แล้วก็ตะพักค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราห่ม แล้วเราก็จะมาเอามื้อในเรื่องของการปลูกต้นไม้ ไม้ใหญ่ ไม้กลาง ไม้สูง เตี้ยเลี่ยดิน
วันนี้ก็ ทางทีมงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับได้มาเยี่ยมชมนะครับ เป็นแปลงตัวอย่างแปลงต้นแบบนะฮะของตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะฮะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับตามหลักทฤษฎีใหม่นะครับประยุกต์สู่โครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับของท่าเรือนะครับซึ่ง อำเภอท่าเรือนั้นมี ทั้งหมดนะฮะ5ตำบลนะครับตามโครงการงบประมาณในโครงการเงินกู้นะ5ตำบลแล้วก็มีทั้งหมดเนี่ย10แปลงนะครับแล้วก็มีนัก พัฒนาพื้นที่แบบรปตของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ10ท่านด้วยกันนะครับ ในวันนี้นั้นเราได้มาเยี่ยมชมนะซึ่งเป็น แปลงแรกนะฮะที่ปักธงชัย นะครับในส่วนของการขุดและปรับพื้นที่นะฮะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเราได้น้อมนำเอาหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในการปรับพื้นที่ต้นแบบตามโครงการโคกหนองนานะครับเพื่อที่จะ ได้ปรับพื้นที่นะให้พื้นที่ของเรานั้นได้มี ตามหลักในเรื่องของการปรับให้มีการปลูกต้นไม้นะครับในการใช้น้ำ นะครับการบริหารจัดการน้ำนะครับการปลูกผักปลูกพืชนะครับ ไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เรี่ยดินนะครับไว้ให้สมนะครับประโยชน์ในการใช้สอยพื้นที่นะครับ พร้อมสำคัญคือการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในการปลูกพืชตามหลักทฤษฎีใหม่ที่ว่านะครับวันนี้ก็ได้รับ การต้อนรับจากเจ้าของพื้นที่เป็นอย่างดีนะฮะนี่แปลงนี้เป็น3ไร่นะครับก็ ถือว่าเป็นแปลงที่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ด้านหลังนั้นเป็นการขุดปรับพื้นที่ ใกล้จะสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นแปลงตัวอย่างและเป็นต้นแบบของ จังหวัด พระนครศรีอยุธยาของเราได้นะครับวันนี้ก็พวกเราก็มาทีมงานของเราก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับในโครงการนะฮะของเรานะครับในวันนี้ เดี๋ยวเราก็ไปชมกิจกรรมพื้นที่ต่อเลยครับ
3